ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ฝากเงิน สามแสน บาท ในเงินฝากฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ธอสนะครับ ดอกเบี้ย เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะได้ดอกเบี้ยกี่บาทนะครับ และบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะครับไปฝากกัน ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทราบกันก่อนว่าวิธีการคำนวณนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากคำนวณอย่างไรนะครับ เราดูผ่านตัวอย่างได้นะ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้นะเงินฝากคูณ อัตราดอกเบี้ยนะครับ และก็คูณวงเล็บเปิดจำนวนวันที่ฝากหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน วงเล็บปิดนะครับ ถามว่าทำไม ถึงต้องคูณจำนวนวันที่ฝากด้วยนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราฝากไม่เต็มปีหรอกนะครับ เราฝาก หก เดือน เราฝาก เก้า เดือนบ้างนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่า เก้า เดือนมันมีจำนวนกี่วันนะครับ เราจะได้ใส่ไปจะ ได้คิดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่ถูกต้องนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ สองแสน บาทคูณอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณวงเล็บ สามร้อยหกสิบห้า หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ เท่ากับ สองร้อย บาทนะครับ ได้รับดอกเบี้ย สองร้อย บาทนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดเป็นรายวันนะครับ เพราะนั้นเราต้องรู้กันก่อนว่าในแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับ เดือนอื่นๆนะครับ ทุกๆเดือนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่ง สี่ ปีจะมี ยี่สิบเก้า วันนั่นเองนะครับ ทำให้บางปีมี สามร้อยหกสิบหก วัน ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบห้า วันเสมอไปนะครับ เพราะนั้นต้องดูให้ดี มันจะเป็นเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละนะครับ เดือนอื่นๆเนี่ยเท่ากันหมดแหละนะครับ ดูให้ดีนะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลขนะครับของจำนวนวันเนี่ยไปใช้ในการคิด คำนวณอัตราดอกเบี้ยด้วย ธนาคารอาคารสงเคราะห์มอบดอกเบี้ยเงินฝากสูงนะครับกับเงินฝากออมทรัพย์ครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ธอสนะครับ กับดอกเบี้ยสูงสุดถึง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดแปดหก ถึง สองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดย คิดตั้งแต่วันที่เริ่มเปิดบัญชีนะครับ อัตราดอกเบี้ยเป็น step rate นะครับ เป็นขั้นบันไดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณ กันว่า ได้รับดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ โดยเริ่มฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รับดอกเบี้ยแบบรายเดือน บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากนั่นเองนะครับ รับเปิดบัญชีทุกสาขาทั่วประเทศ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ เงินฝากของธกสเนี่ยนะครับ ครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ธกสดอกเบี้ยสูงสุดถึง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นแบบ step นะครับมันเป็นขั้นบันไดมันไม่ได้แบบ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับ ทั้งปีเลยนะ มันเป็น step แบบนี้ อย่างเช่นเราฝากนะครับ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก เนี่ยจำนวนฝากคือ เก้าสิบสอง วัน นะครับ ดอกเบี้ยที่จะได้รับมันอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยจะได้ ห้าร้อย ยี่สิบเก้าจุดสามสอง บาทนะครับ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ เงินต้น สามแสน บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนวันที่ฝาก หนึ่ง ปีเต็มเลยคือ สองพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบ วันได้รับดอกเบี้ย ห้าร้อยสิบเจ็ดบาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด อันเนี้ยนะครับจะได้ดอกเบี้ยนะครับสูงสุดในอัตราสูงสุดคือ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หกสิบสี่ สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ถ้าเกิดเป็นบุคคลอื่นๆนะที่ไม่ใช่บุคคลทั่วไปนะครับ จะหักภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือหัก สองพันสองร้อยเก้า บาท สามสิบสอง สตางค์นะครับ ดอกเบี้ยสุทธิที่ได้คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเก้า บาท สี่สิบห้า สตางค์นะครับ เงินต้น สามแสน บวกดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเก้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ เป็น สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเก้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา บุคคลธรรมดาไม่เสีย ภาษีนะที่จ่ายนะครับ ไม่หักภาษีนะที่จ่าย เพราะนั้นได้เต็มๆเลยดอกเบี้ยนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ นี่คือได้รับไปเต็มๆ ไม่เสียภาษีนะครับ สำหรับบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ ลองไปฝากดูนะครับ ลองไปดูแคมเปญดูนะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ เพราะว่ามีการปรับอัตราดอกเบี้ย มันทำให้หลายแคมเปญนะครับ อัตราดอกเบี้ยน่าสนใจนะครับ ก่อนจากกันนะครับ แนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับ การลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับ ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับ จะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้น อัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับ อาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ บางทีบางที่นะครับ บางจุดการลงทุนนะครับ บางตัว อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับ ที่ให้ลงทุน หนึ่งนะครับ ตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้น ตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับ ไม่เกินประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ไม่เกินปีหนึ่ง ให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็บเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับ เล็กน้อย ดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับ ประโยชน์ของตราสารหนี้คือ หนึ่ง ความเสี่ยงต่ำปลอดภัย เงินต้นไม่หายแน่นอน แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับ มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะ เป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปี แต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะ ถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับต่อมานะครับหุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับหุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของอการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางผลตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้นมันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้นเท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นเป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะมันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ